กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ ผมก็ไม่มีอะไรเฉพาะมากินไอ้นี่ดูออกไปออกไปออกไป
จะถือให้
ไม่เป็นไร ออกไปก่อน นะครับ หน้าตาของชิ้นนี้ก็จะเป็นแบบนี้เอา <laughs> ออกไปออกไปจากภาพกล้อง ไอเด็กหน้าตูดทั้งหลายออกไป ออกว่าออกไป วันนี้จะได้รีวิวกันไหมนี่ บทมันไม่มีให้เด็กมาข้างหลังนะใครเขียนบท ต่อ แล้วครับ ลองชิมดู กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ เมื่อกี้มันไม่จริงครับ ไม่จริง แล้วก็ผมก็กินต่อนะครับ กินได้หมดเลย ก็กินสับปะรด ชีสหน่อย โอเค อร่อย โอเคไม่รู้ครับประมาณนี้เป็นสี9 บาทนะครับ นี่ครับทั้งหมดเลย เอาครับ เออผมเปิดพัดลมก่อน ขอข้ามนะครับ ดูก่อน โอเคครับ มาต่อกันผมเปิดพัดลมแล้ว อืม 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 เหนียวมาก เอาเหนียว ข้าวก็เหมือนเลยครับ ไข่นิดนึงไอ้ซีฟ บ้างด้วย กินต่อครับ แบบ เกลือ ผมขอไปเอาน้ำมาก่อนนะครับ
แล้วเห็นแล้ว
โอเคก่อนครับ เนี่ยน้ำเปิดไม่ได้ จะบอกให้มันเปิดไม่ได้ นะครับ นี่แบบ เปิดแล้วครับน้ำ เอาผมเอาอาหารชิ้นต่อไปมา ให้ดูครับ ด้วย โอเคครับ เอ้ยนั่นเอาละนี่มันจะเหมือนจะมีชีสหรือว่าอะไรไม่รู้ เนี่ย สาขาบิ๊กซีนะครับ มินิ บิ๊กซี ผมก็จะเอาออกมาเลย มันจะแหว่งแหว่งแบบนี้ครับความจริงมันไม่แหว่งอยู่แล้วล่ะ มีคนกิน สับ ดูนะครับ ไหล ได้กำลังดูอยู่ กินข้าวก่อนนะครับก็มาดู เริ่มเตือนผมขอโทษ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 ด้วย เนี่ยครับ
พอได้ประมาณนี้
Power Mayonnaise นี่โคตรเยอะ ต้องเรียกว่ามายองเนส จริงมันเรียกไม่ได้ แต่เรียกไปเถอะว่ามายองเนส เรียกไปทำไมไม่รู้ เรียกว่าชอบเราเอสนะครับ จะเอาไปทำงาน มันเป็นของเหลวอยู่แล้ว
อย่ากินเยอะเอาไปแช่ตู้เย็น อะไร
ครับ ลงไปก็บอก
ใช่ไหม
ครับน้ำ
หมา
ไม่กินไม่หรอ
กากมนุษย์
ก่อนนะครับ แน่น
ใช่
รสชาติผมเดี๋ยวมีมันเงี้ย ขนมปัง และแฮม อย่างนี้ครับ กินต่อ
อยากเป็น พี่อยากเป็นคนจิ๋วดีกว่านะ เราได้ไปอยู่ในไข่ด้วย เวลาเราจะต่อ
มันต้องเด็ดก่อนนะครับจ้างเด็ดแค่เอาน้ำมา
เวลาเราจะต่อใช่ไหม
แฟน
แต่มันจะหนักนะ
เอาน้ำมาให้พี่หน่อย
งั้นไหน
ต่อไปเลยครับ โอเคนะครับน้ำยังไม่ได้ มากินต่อ เอา เฮ้ยทำไมกูอ้วน แบ่งแบบนี้เลย อ้าว ขาดได้ไง กินอยู่เฉยๆก็ขาด ไม่ไป ตรงที่มันมาอย่างนี้ต่อ ไอ้ครับ เอาไม่ได้กลับมาให้กินก่อนเด็กเด็กมาเนี่ยเฟรม ฮะโตมาเนี่ย เอาของเราให้ เป็นเอาไป
ช่วยจะต้องต่อไปก่อน
อันนี้
กินเลยเหรอ
นี่นะครับน้ำ
ใคร ไม่ถูกกินหมูคำเหรอ กินหมูคำเหรอ
เยี่ยม
อะไร
และผมจะ
มีหรือเปล่า
กินสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถกินได้นะครับมันคนเชี่ยวชาญแล้วนอกนี้ไม่เคยมีคนกินโบโลน่าไวรัส
ได้
เฉพาะผมคนเดียวในโลก
ไปบินได้แหละคนนั้น
เป็นเด็กวิเศษ
เอ้ยโห
อร่อยมาก
ไม่ได้
หน้าไวรัสผมก็อร่อย
เป็นคนจิวะ ดูดิ
ติดฟัน
ไม่อยากเป็นคนโตเลยอยากเป็นคนจิ๋ว อะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ยชิ้นเล็กๆเอง
แป้งโยคีเอ้ยคนละเรื่อง
ต่อตรงไหนก็ไม่ได้ ชิ้นเล็กๆเนี่ย
แป้งขนมปัง
หนูต่อได้
ฟาวแป้งทำขนม
พี่ฟูอยากให้หนูต่อไหน ถ้าหนูต่อใช้เสียงได้ยิน
ชิ้นต่อไปมาเลย เอาครับ แต่มันไม่เรียกว่าขนมหรอก
ง่าย
มันคือ
ๆแต่พี่ฟูมีสีขาวแล้ว
ข้าวปั้น น้ำอย่าง
เมื่อไหร่
แต่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมอย่างไม่ครับ
พี่จะมาทำคลิปให้หนู
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ขอด้านนี้แล้วกัน
โอเคครับ
ไม่อยากทำคลิปก็ช่างนะ
นม ไป แกะก่อนไปทำให้มันเป็นเหมือนแบบนี้
พี่ฟูดู
นี่ครับเนี่ยตรงนี้
หนูจะผสมให้มันเหมือนตัว
โอเคเริ่ม เสร็จแล้วนะครับ
พี่ฟู
ทุกคนดู
ถ้าเรามีโทรศัพท์ของตัวเองเรา
สภาพ ก็ดึง เดี๋ยว เสร็จหล่น
ไปเอาของฉันเลย
ไป
อร่อย
มันอยู่ในภาพ เนี่ยแบบนี้ใช่ไหม จริง <laughs> ผมพูดผิด ตอนแรกผมพูดว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาเหมือนนี้ครับ แต่พอทำเนี่ย มันเหมือนตั้งแต่แรกตรงไหน
ตรงไหนวะ
มันไม่เหมือนในสิ่งที่ผมคิดไว้เลยครับ ว่ามันจะเป็นข้าวปั้นสวยๆแต่บอกออกมา เป็นไรครับ แล้วก็เช็ด ไม่ขอยังไงแต่อย่างน้อยก็ยังกินได้ ผมมับเลยดีกว่า
หนูหยิบเอาก็ได้
ของฮี่
มีมันก็จะพูด ไม่
ของโคตรฮี่ โอเค ผมขอกลับไปกินนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ
มีเรียน
รสชาติเดี๋ยวผมบอกตรงนี้เลยเอา
แค่อยากอีกแน่
อร่อย อายุเสียครับ ไม่ สภาพ เละเป็นขี้ ไม่เหลือซาก เป็นทุกคนหน้าหมีแล้ว
ดูเถอะ
แล้วผมก็จะอัดคลิปคนหน้าหมีอีกนะครับ ดินคำสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วครับ อ้าว
ดูภาพสโล
เฮ้ยคำนะครับ ผมก็ขอกราบ ก็ผมขอเลย
เอามันตาไม่ใช่เหรอ